สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวกัญญารัตน์ชัยรัตน์ รหัสนักศึกษา หกห้าสี่หนึ่งสี่เก้าหนึ่งศูนย์หนึ่ง สาขาชีววิทยาค่ะ เรื่องที่ดิฉันจะมาให้ความรู้กับทุกคนในวันนี้นั่นก็คือเรื่องไข่ผำค่ะ ซึ่งดิฉันเชื่อว่าหลายคนเนี่ยไม่รู้ว่าไข่ผำคืออะไร มีลักษณะรูปร่างเป็นยังไง มีประโยชน์อย่างไร และเกิดขึ้นได้อย่างไร เพราะฉะนั้นวันนี้ดิฉันก็จะพาทุกคนไปทำความรู้จักกับไข่ผำกันค่ะ ไข่ผำหรือไข่น้ำหรือผำ มีชื่อทางวิทยาศาสตร์ว่า วูฟเฟีย โกลโบซา เป็นพืชมีดอกที่มีขนาดเล็กที่สุดในโลก จัดอยู่ในวงศ์ลานาซีอี สกุลวูฟเฟีย ซึ่งไข่ผำเนี่ยจะอาศัยอยู่บนผิวน้ำ ซึ่งอาจจะลอยตัวอยู่เฉพาะกลุ่มไข่ผำล้วนๆ หรือลอยปะปนอยู่กับพืชชนิดอื่นๆ อย่างเช่น แหนหรือแหนแดงค่ะ ไข่ผำจะมีลักษณะรูปร่างเป็นรีๆ ค่อนข้างกลม มีขนาดความยาวประมาณ หนึ่ง มิลลิเมตร แต่ละต้นจะมีสีเขียว ไม่มีราก ไม่มีใบ ต้นของไข่ผำจะประกอบด้วยเซลล์ชนิดพาเรนไคมาเป็นส่วนใหญ่ มีช่องอากาศแทรกอยู่ระหว่างเซลล์ มันทำให้เราเห็นเป็นเหมือนฟองน้ำค่ะ แล้วก็ช่วยให้มีการลอยตัวอยู่ในน้ำได้ นอกจากนี้ไข่ผำเนี่ยไม่มีเนื้อเยื่อที่ทำหน้าที่ในการลำเลียงน้ำหรือลำเลียงอาหาร แต่มีช่องให้อากาศเข้าออกได้อยู่ทางบนของต้นค่ะ การขยายพันธุ์ของไข่ผำนะคะ จะขยายพันธุ์โดยการแตกหน่อ ซึ่งมีผู้ที่ทำการศึกษาเกี่ยวกับการเจริญเติบโตของไข่ผำพบว่าโดยเฉลี่ยแล้วไข่ผำเนี่ยแต่ละต้นจะแตกหน่อให้ต้นใหม่ในทุกๆห้าวันค่ะ ซึ่งจากที่ดิฉันได้ทำการทดลองในวิจัยเรื่องการเลี้ยงไข่ผำเพื่อการพัฒนาเชิงการค้านะคะ โดยเลี้ยงไข่ผำในกระถางพลาสติก แบ่งการทดลองเนี่ยเป็นสองเซต ได้แก่การเลี้ยงแบบไม่ให้ออกซิเจน และการเลี้ยงแบบให้ออกซิเจนค่ะ ซึ่งแต่ละเซตก็จะแบ่งการเลี้ยงเป็นระยะเวลา ห้า วัน สาม กระถาง สิบ วัน สาม กระถาง และ สิบห้า วัน สาม กระถาง หลังจากครบระยะเวลาแล้วเนี่ย เราก็จะตักไข่ผำแต่ละกระถางตามระยะเวลานั้นๆ มาทำการชั่งน้ำหนักเปียก สุ่มวัดขนาดโดยใช้กล้องจุลทรรศน์แบบสเตอริโอ อบแห้งและนำมาชั่งน้ำหนักแห้งค่ะ เมื่อการทดลองเสร็จสิ้นเนี่ยเราก็สรุปผลได้ว่าไข่ผำที่เลี้ยงแบบไม่ให้ออกซิเจนเนี่ยมีอัตราการขยายพันธุ์และมีน้ำหนักมากกว่าไข่ผำที่เลี้ยงแบบให้ออกซิเจนค่ะ แต่ไข่ผำที่เลี้ยงแบบให้ออกซิเจนจะมีสีของสารคลอโรฟิลล์เข้มกว่าในไข่ผำที่เลี้ยงแบบไม่ให้ออกซิเจน ซึ่ง สีของไข่ผำที่เลี้ยงแบบไม่ให้ออกซิเจนเนี่ยจะเป็นสีเขียวอ่อนค่อนไปทางเหลือง ทำให้ หน้าตาสีสันเนี่ยดูไม่น่ารับประทานค่ะ ประโยชน์ด้านการศึกษาของไข่ผำนะคะ ก็จะมีเนื่องจากว่าไข่ผำเป็นต้นไม้ขนาดเล็ก มีการขยายพันธุ์อย่างรวดเร็ว สามารถนำมาปลูกเลี้ยงไว้ในพื้นที่ที่มีขนาดเล็กได้ จึงเหมาะแก่การนำมาทำ ใช้เป็นอุปกรณ์ในการศึกษา เช่น การศึกษาอิทธิพลของสารที่ควบคุมการขยายพันธุ์ของพืช หรืออย่างในสาขาชีววิทยาของเราเนี่ย ก็มีการนำไข่ผำมาส่องภายใต้กล้อง เพื่อศึกษา การขยายพันธุ์ของไข่ผำโดยการแตกหน่อนั่นเองค่ะ ส่วนประโยชน์ด้านโภชนาการนะคะ ไข่ผำเนี่ยเป็นอาหารของสัตว์น้ำและสัตว์ปีกหลายชนิด นอกจากนี้คนในภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือของประเทศไทยเนี่ยก็ยังนำไข่ผำมาประกอบอาหาร นอกจากนี้ไข่ผำเนี่ยก็ยังมีโปรตีน แคลเซียม และเบต้าแคโรทีนสูงมากๆอีกด้วยค่ะ และข้อควรระวังนะคะในการรับประทานไข่ผำเนี่ย ไข่ผำจะมีสารพิษที่ ยับยั้ง สารอาหารชนิดอื่น ดังนั้นเวลาที่จะนำมารับประทานก็ควรจะนำไปผ่านความร้อนหรือว่าทำให้สุกซะก่อนค่ะ
วันนี้ดิฉันจะมาทำแกงไข่ผำใส่หมูสับให้ทุกคนได้ดูกันค่ะ ก่อนอื่นไปดูกันก่อนเลยค่ะว่าวัตถุดิบที่ใช้ในการทำแกงไข่ผำใส่หมูสับมีอะไรกันบ้าง ไปดูกันเลยค่ะ ค่ะวัตถุดิบอย่างแรกเลยนะคะ ก็คือไข่ผำค่ะ หมูสับ แล้วก็พริกแกงสำหรับแกงไข่ผำ ซึ่งพริกแกงสำหรับแกงไข่ผำเนี่ยจะประกอบไปด้วยพริกขี้หนูสด กระเทียม หอมแดง และตะไคร้ค่ะ ส่วนเครื่องปรุงนะคะก็จะมีผงปรุงรสหมูและน้ำปลาร้าค่ะ ค่ะมาดูวิธีการทำกันเลยนะคะ ขั้นตอนแรกเราก็เติมน้ำลงไป จากนั้นก็ตามด้วยหมูสับค่ะ แล้วก็รอจนกว่าหมูสับจะสุกนะคะ เมื่อหมูสับสุกแล้วนะคะเราก็จะใส่พริกแกงลงไปค่ะ
ในภาพที่หนึ่งและภาพที่สองของหน้านี้นะคะ ก็จะเป็นไข่ผำที่เลี้ยงแบบไม่ให้ออกซิเจนและเลี้ยงแบบให้ออกซิเจน ซึ่งภาพที่หนึ่งก็จะเป็นการเลี้ยงแบบไม่ให้ออกซิเจน ภาพที่สองเนี่ยเป็นการเลี้ยงแบบให้ออกซิเจน
ตามด้วยไข่ผำค่ะ
ซึ่งจะเห็นว่ามันมีความแตกต่างกัน อย่างในวงกลมสีแดงนะคะ ภาพที่หนึ่งเนี่ย เราจะเห็นว่าในวงกลมไข่ผำเนี่ยจะมีสีซีดมากๆออกไปทางสีเหลืองหรือว่าเกือบจะเป็นสีขาวเลย นี่ก็คือความแตกต่างของไข่ผำที่เลี้ยงแบบไม่ให้ออกซิเจนและเลี้ยงแบบให้ออกซิเจนค่ะ
ปิดฝารอให้เดือดสักครู่หนึ่งนะคะ
ซึ่ง ไข่ผำในภาพที่สองที่เลี้ยงแบบให้ออกซิเจนเนี่ย
เมื่อเดือดแล้วนะคะก็จะใส่ใบมะกรูดซอยและตะไคร้ลงไปค่ะ
จะ มีสีเขียวที่เข้มกว่า ทำให้หน้าตาดูน่ารับประทานมากกว่าค่ะ
แค่นี้ก็จะได้แกงไข่ผำใส่หมูสับแล้วค่ะ ต่อไปก็ตักเสิร์ฟได้เลยค่ะ
เชื่อว่าหลายคนเนี่ยยังไม่รู้ว่าไข่ผำคืออะไร และไม่เคยเห็นว่าไข่ผำหน้าตาเป็นยังไง เราก็จะพาทุกคนมาทำความรู้จักกับไข่ผำกันค่ะ ไข่ผำนะคะเป็นพืชน้ำลักษณะเป็นสีเขียว ขนาดเล็ก คล้ายไข่ปลา กระจายคลุมเหนือผิวน้ำเป็นแพ มีขึ้นอยู่ตามแหล่งน้ำที่เป็นน้ำนิ่ง เช่น บึง และหนองน้ำธรรมชาติทั่วไป โดยปกติจะมีมากในแหล่งน้ำธรรมชาติที่ไม่มีน้ำไหลเวียน นอกจากนี้ไข่ผำก็ยังมีประโยชน์และคุณค่าทางสารอาหารอย่างมากเลยทีเดียวค่ะ ไข่ผำเนี่ยมีโปรตีนสูงมากถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของน้ำหนักแห้ง และโปรตีนของไข่ผำยังคล้ายกับโปรตีนในถั่วเหลืองอีกต่างหาก และในบางพื้นที่บางสภาพแวดล้อมทำให้ไข่ผำมีโปรตีนสูงมากกว่าในไข่และในเนื้อด้วยเช่นกันค่ะ